สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชาวบ้านแห่มาเก็บเห็ดวันที่สามสิงหาคมหกสี่ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากที่มีฝนตกในหลายพื้นที่ของจังหวัดสกลนครส่งผลให้เทือกเขาภูพานซึ่งมีเนื้อที่ประมาณ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ไร่หรือ หกร้อยหกสิบสี่จุดเจ็ดศูนย์ ตารางกิโลเมตรเริ่มเขียวขจีชุ่มฉ่ำอุดมสมบูรณ์จึงทำให้บรรดาของป่าทั้งหลายเริ่มออกดอกออกผลกันเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะเห็ดนานาชนิดที่กินได้รวมถึงของป่าอาหารพื้นบ้านทั่วไปเช่นหน่อไม้ผักหวานและผักชนิดอื่นๆที่กระจายกันขึ้นในบริเวณเขตอุทยานแห่งชาติภูพานดังนั้นเมื่อถึงฤดูกาลนี้ชาวบ้านจึงรวมตัวกันนำตะกร้าและเสียมออกตระเวนไปตามป่าบนเขาภูพานเพื่อเก็บเห็ดโดยเห็ดที่กำลังออกตอนนี้ประกอบด้วยเห็ดกอเห็ดผึ้งเห็ดระโงกเห็ดไข่เห็ดเพาะเห็ดดินเห็ดน้ำหมากและเห็ดบดเป็นต้นซึ่งคนหาเห็ดรวมตัวกันเป็นรถปิกอัพและรถบรรทุกหกล้อเดินทางมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์มหาสารคามบึงกาฬมุกดาหารและนครพนมวันละหลายร้อยคนกระจายกันเต็มป่าเดินวันละนับสิบกิโลเมตรบางวันข้ามเขาวันละ สองถึงสาม ลูกซึ่งก็แล้วแต่สภาพอากาศหากวันไหนฝนไม่ตกจะเก็บเห็ดได้มากท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ